สวัสดีครับชื่อ Parinot Kunakornwong นะครับ ก็เป็นศิลปินที่ทำงานในหลายๆมีเดีย ส่วนมีเดียที่แบบใช้มากๆก็เป็นพวกงานจัดวาง งานที่ทำนะครับ เป็นงานที่ชื่อว่า สิบ เมษา ซึ่งเป็นงานที่ ต่อเนื่องมาจากงานเก่าที่เกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำ แล้วก็ สนใจเรื่องว่า ตอนนั้นสนใจว่าความทรงจำ มีหน้าตาเป็นยังไง จะถ้าใช้ความทรงจำตัวเองเปลี่ยนไปเป็นวัตถุ วัตถุมันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็สนใจเรื่องเรื่องนี้ แล้วก็ พอได้เห็นว่าจิมทอมสันเขาเปิด Open Call ที่จะ พูดถึงเรื่องสงครามเย็น พูดถึง เรื่องที่เกี่ยวข้อง กับผลกระทบจากตอนนั้นนะ ก็เลยคิดว่าอยากที่จะ รำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีการสลายการชุมนุม ของคนเสื้อแดง แล้วก็เป็น เป็นช่วงที่รู้สึกว่าชีวิตมันมีการเปลี่ยนผ่านนะครับ เพราะตอนนั้น ตอนช่วงก่อนนั้นยังเป็นนักดนตรีในวงเล็กๆนะครับ แล้วก็เริ่ม เริ่มมาเป็นศิลปินในช่วงถัดจากนั้นไม่หน่อย ก็ งานที่ทำที่ชื่อ ชื่อว่า สิบ เมษายนเนี่ยก็ ทำโดยการที่ไปเช็ดพื้น รอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใน ในวันที่มีการ ชุมนุมรำลึกถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุม ของคนเสื้อแดง เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน ตอนนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วมั้ง กำลังจะ สิบสอง ก็ หลังจากที่เช็ดพื้นด้วยน้ำที่ซื้อมาจากร้านค้าแถวนั้นนะครับ ก็ ผ้าที่ถูกเช็ดก็ มันก็ถูกเข้าเข้าแลบโดย คือรู้สึกว่าชิ้นส่วนหรือว่าอะไรก็ตามที่เราที่มันอยู่บนพื้นที่นั้นนะมันมันก็เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์แบบหนึ่ง แล้วก็มันก็เป็นพื้นที่ที่มี คนหลายๆคนมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีร่องรอยของหลายๆคนทับทับกันไปทับกันมา แล้วก็ก็เลยคิดว่าเอาภาพของนั้นไปเข้าแลบเพื่อใช้กล้อง อิเล็กโทรไมโครสโคปกล้องจุลทรรศน์ มา ขยาย ภาพที่อยู่ในภาพผืนนั้น ตอนทำก็ คิดถึงกระบวนการแบบนี้ แล้วก็กระบวนการที่ภาพจะภาพจากผ้าจะถูกกลายกลายไปไปเป็นวัตถุอื่นๆ แล้วก็รวมถึง ทั้งกระบวนการของการเช็ด แล้วก็ วัตถุที่มาจาก เหตุการณ์นั้นนะครับ งานก็เลยประกอบไปด้วยหลายๆชิ้นส่วน ชิ้นส่วนของกระบวนการ การเช็ดเทียนที่มาจากในเหตุการณ์ที่รำลึกภาพจากการเช็ดที่ถ่ายจากคนที่ไปร่วมรำลึกด้วยในวันนั้น หรือว่าภาพของคนในวันนั้นนะครับ แล้วก็มีวัตถุอื่นที่ ที่มันสำคัญกับความทรงจำในช่วงสิบ สิบเอ็ดปีซึ่ง เอามาถูกใช้ด้วยแล้วก็เป็นภาพ ที่เกี่ยวข้องกันด้วย อย่าง มี วัตถุที่เป็น wristband ซึ่งเราใส่มาตอนช่วงปีก่อนหน้านั้นตั้งแต่ Life Armstrong จนเป็น wristband ของ เฉลิมพระเกียรติอะไรอย่างเงี้ยจนถึง wristband ล่าสุด แล้วก็มีวัตถุที่เป็น ธนบัตรที่ออก หลังจากที่มีการสลายการชุมนุมประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ มีเสื้อยืดซึ่งมาจาก งาน ปาร์ตี้ที่เขาจัดเพื่อเรียรายทุน หลังเหตุการณ์การสลายการชุมนุม แล้วก็ มี ภาพซึ่งเป็นภาพที่ที่เรา พ่อเราเรานั่งอยู่ในรถที่พ่อขับพ่อเราขับไปตอนที่ หนีออกมาจากที่บ้านที่ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่ราชประสงค์แล้วบ้านเราอยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นมากแล้วก็ ขับขึ้นมาบนทางด่วนแล้วมองเข้าไปตรงราชประสงค์แล้วก็เห็นมีแต่ควันขึ้นมาเต็ม ก็แต่พ่อเราตอนนี้ก็ไม่ได้ มีชีวิตอยู่แล้วก็ก็เลยรู้สึกว่า ภาพนี้สำคัญกับตัวเองก็สำคัญกับเหตุการณ์นั้น ก็วัตถุทั้งหมดก็จะ คือวัตถุทั้งหมดก็จะถูกจัดรวมกันแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ว่า เราต้องการที่จะ เรียกว่าไง ไม่ได้มัน งานมันค่อนข้างเปิดให้ให้กับคนดูอ่านอ่านกับ กับตัวเองยังไงก็ได้แต่แต่คือเราแค่รู้สึกว่า เราเอาความทรงจำบางส่วนของตัวเองมา วางไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับคนดูประมาณนี้ อ๋อใช่มันก็มี อ่า เป็น จำได้ว่าหลังจากที่ ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นมันก็มีนิทรรศการที่ว่าชื่อว่า Imagine Peace ที่จัดที่ บี เอ ซี ซี ซึ่งเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการที่ เหมือน ส่วนตัวรู้สึกว่านิทรรศการนั้นสำหรับ จะเล่าไง หลังหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมไปไม่กี่เดือนเขาก็มีที่ บี เอ ซี ซี ก็มีการจัด นินิทรรศการที่ชื่อว่าฝันหนึ่งสันติภาพซึ่ง นิทรรศการนี้มันเป็น มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเราเหมือนกันในการที่เริ่มเป็นศิลปินแล้วเราก็ไปดูนิทรรศการนี้ แล้วก็หลังจากผ่านมา สิบเอ็ด สิบสอง ปีเนี่ยเราก็กลับ กลับไปมองมันใหม่แล้วเราก็รู้สึกว่ามัน มันน่าสนใจที่ที่ ที่ของที่เรามองตอนนั้นกับตอนนี้มัน มันถูกมันเป็นของสิ่งเดียวกันแต่ว่ามันถูกมองด้วยคนละเลนส์